สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อ เดทแรกของคุณจะเป็นอย่างไร ราศีกันย์นะ เราจะใช้สูตรการอ่าน3บวก1แหม3บวก1นี่อ่านง่ายสุดแล้ว3บวก1ก็คือ3ใบแรกจะเป็นเรื่องของเนื้อหา เป็นเรื่องของไพ่เล่าเรื่องออกมาว่าจะเป็นเรื่องอะไร เหตุการณ์3ใบแรกคือเหตุการณ์ ใบที่4คือสรุป โอเค เรามาดูกันนะครับ เดทแรกของคุณเป็นอย่างไร 1ไม้ 2ถ้วย 3ไม้ <coughs> เรามาดูในความหมายของ3ไม้ก่อนนะ3ไม้เนี่ย ดูแลอย่างใกล้ชิด เรามาดูใบที่3 3ไม้ดูแลอย่างใกล้ชิด ใบที่1ใบที่2แสดงว่าอะไร แสดงว่า เขา take care เราดีใช่ไหม มันเป็นการพบเจอกันครั้งแรก พูดคุยถูกคอ 3ไม้ดูแลอย่างใกล้ชิด เราอย่าเพิ่งไปแปลเป็นมือที่3หรือว่าแปลว่าหันหลังให้อะไรนะ เดทแรกของคุณเป็นอย่างไร 3ไม้ คือการขยับขยายเพิ่มโอกาสเพิ่มช่องทาง ดูแลอย่างใกล้ชิดเฝ้าระวังอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราอนุมานได้ว่าเดทแรกของคุณชาวราศีกันย์จะเป็นอะไรที่มัน first love รักครั้งแรก ประทับใจเจอกัน พูดคุยกันถูกคอ แล้วก็ ต่างคนต่าง เรียกว่าต่างคนต่าง เรียกว่าเขาดีกว่า เขาก็ดูแลเราอย่างดูแลอย่างดี นะดูแลเราอย่างดีเลยสามไม้ ทีนี้เรามาดูใบสรุป โอ้โห เขาเห็นคุณค่าในตัวเรา ใช่ไหม 9เหรียญ คือเขาเห็นว่าตัวเราเองอะ สวย ดูดี ดูหล่อ ดูเท่ เขาก็อยากเข้ามาหาเข้ามาคุยกับเรา แสดงว่าเดทของคุณเนี่ยมันเป็นที่อะไรที่น่าประทับใจนะ แล้วก็มีการสานสัมพันธ์กันต่อ เขา9เหรียญเนี่ยคือยังไงครับถ้าเขาก็หลงไหลในตัวคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะ เดทแรกของคุณเป็นอย่างไรราศีกันย์ถือว่า รอด บอกได้คำเดียวว่ารอด รอดในที่นี้คืออะไร ก็มันผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา มันเป็นการเข้าหากันเพื่อก็ต่างคนก็ต่างเพื่อหวังผลประโยชน์กันอยู่แล้ว เพราะอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว ทีนี้9เหรียญนะคือเขาเห็นในความบอกว่า เราดูดี เราน่าคบน่าเข้าหา ถึงแม้บางทีตัวคุณเองอาจจะชอบเผลอๆก็อยู่ลำพังเผลอๆก็ทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยยังไม่ชินอาจจะยังไม่ชินในกรณีที่ว่า เอ๊ะต้องใช้ชีวิตคู่ยังไงล่ะบางทียังใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมันยังคุ้นชินกับการใช้อยู่คนเดียวมากกว่าเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องแบ่งจิตแบ่งใจมา take care ดูแลกับคนรอบข้างหรือคนใกล้ชิด เพราะฉะนั้นเดทแรกของคุณก็จะต้องเป็นเรื่องของการ ดูแลความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดว่าต้อง take care ดูแลยังไงอย่างนั้นมากกว่ามันเป็นลักษณะของการดูแล ซึ่งกันและกันมากกว่า ถือว่าไพ่ราศีกันย์ขึ้นมาสวยนะ หนึ่งไม้อ่ะหนึ่งไม้คือการเริ่มต้นที่จะมี activity หรือเริ่มต้นที่จะมีกิจกรรมร่วมกันอะไรประมาณนี้ ก็คือการไปเดทก็คือ activity นั่นแหละก็คือกิจกรรมนั่นแหละหนึ่งไม้ก็เลย ก็คือคุณอาจจะนัดไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งร่วมกัน อาจจะชวนไปทานข้าวชวนไปกินนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งละชวนไปส่วนใหญ่แล้วเดทแรกก็จะไปทานข้าวกันหรือเปล่า หรือไปทำอย่างอื่นนะบอกกันด้วยนะแต่ส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่ก็ไปคาเฟ่ ไปทานกาแฟ อะไรอย่างนี้เป็นต้นยังไม่ได้เชิงว่าต้องไปท่องเที่ยวอะไรไกลๆหรอกอาจจะนัดเจอตามคาเฟ่อะไรประมาณนี้นะ สองถ้วยเนี่ยมันก็คือมันพึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย มันคุยก็คุยแบบชนแก้วคุยกันถูกคอ สามไม้นี่ก็คือมันก็ ต่างคนต่าง take care ดูแลกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน โอเคนะครับประมาณนี้นะจบแล้วไพ่ค่อนข้างแปลง่ายนะ ราศีกันย์ จบแล้วนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ